นี่นะครับทุกคนเราสามารถมาเช็คได้ประวัติรายการของแอป สวัสดีทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับผมด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับ แอปตัวนี้นะครับเป็นแอปสร้างรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สามารถทำในมือถือได้นะครับ โดยการที่เราเก็บสะสมคะแนนเหรียญพวกนี้นะครับ เหรียญคะแนนพวกนี้นะครับ ถ้าเราเก็บสะสมครบตามขั้นต่ำที่เขาบอกไว้นะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ขั้นต่ำก็คือ สิบ สูงสุด สองร้อย นะครับ เหรียญนะครับเราหาได้จากการที่เราทำภารกิจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ ดาวน์โหลดแอปนะครับ หรือว่าจะเป็นภารกิจดูวิดีโอโฆษณาตรงนี้ก็จะได้รับเหรียญนะครับ แล้วเหรียญที่เราเก็บได้มานะครับ สามารถมาแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าครบตามที่ผมได้บอกไปนะครับผมนี่นะครับ รอ สามถึงห้า วันนะครับ นี่นะครับทุกคนเราสามารถมาเช็คได้ประวัติรายการของแอป True Money Wallet นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นหลักฐานนั่นเองนะครับผมใครที่สนใจอยากทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนขั้นตอนแรกนะครับ
สำหรับวิธีดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คำอธิบายจะเห็นลิงก์สองลิงก์นี้นะครับทุกคนดาวน์โหลดลิงก์ไหนก็ได้นะครับใครที่โหลดลิงก์แรกไม่ได้ก็สามารถโหลดลิงก์ที่สองได้นะครับทุกคนก็มันจะพาเราเข้าไปที่ดาวน์โหลดที่ Google Play Store นะครับไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับผมตรวจสอบมาแล้วนั่นเองนะครับแอปมีชื่อว่า GoGoCash นะครับสามารถเข้ามาดูรีวิวได้เลยนะครับ
พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถนะครับผมกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะเป็นการเปิดหีบสมบัตินั่นเองนะครับผมกดไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการนะครับผมทำภารกิจนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแบบละเอียดนะครับกดกลับมานะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้นะครับทุกคนหน้าฉันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดตรงนี้นะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับทุกคนตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับก็สามารถนะครับผมลงชื่อเข้าใช้นะครับด้วย Google ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราลงชื่อเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นบัญชีของเราแล้วนะครับเรายังได้รางวัลนะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมมาอีกห้าร้อยเหรียญคะแนนด้วยนะครับสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามากดที่ป้อนรหัสเชิญของคุณนะครับทุกคนตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นการนะครับผมใส่รหัสเชิญเราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเลยนะครับ
นี่นะครับทุกคนก็ใส่โค้ดไปตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ เอฟ ดี ดี สอง ซี แล้วก็ ดับเบิลยู นั่นเองนะครับผมใส่ไปตามนี้นะครับ เอฟ ดี ดี สอง ซี ดับเบิลยู นะครับเราจะได้มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเลยนะครับเหรียญเอาไปแลกเป็นเงินได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับกดตรงนี้นะครับผมปุ่มสีเขียวไปเลยนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญมาทันทีที่ใส่เลยนั่นเองนะครับ
สำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สามารถนะครับผมกดเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมเพื่อเลือกภาษาของเราได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ
ถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเก็บสะสมหาเหรียญนะครับผมเพื่อแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet นะครับเหรียญนะครับสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่นะครับต้องกดรับเหรียญนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็รับได้เช่นกันนะครับวิธีการนะครับผมก็คือกดไปเลยแบบนี้นะครับเหรียญมันก็จะรวมนะครับผมให้กับเราอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับสามารถดูได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นภารกิจให้เราทำต่างๆนะครับทุกคนกดเข้าไปดูได้เลยนะครับจะมีนะครับผมพวกเช็คอินรายวันนะครับทุกคนเห็นไหมครับเพียงแค่กดเช็คอินทุกวันนะครับได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นภารกิจประจำวันนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกคนถ้าเราทำนะครับผมจนครบนะครับเราจะได้อยู่ที่สิบบาทต่อวันเลยนะครับมันจะเป็นภารกิจนะครับผมทำการดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับผมจะเป็นการจับรางวัลนะครับสามารถนะครับผมเข้ามาจับรางวัลได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับทุกคนรางวัลใหญ่นะครับสำหรับรางวัลใหญ่นะครับผมเราต้องคลิกเพื่อเร่งตรงนี้นะครับและถ้านะครับผมตรงนี้นะครับผมครบจำนวนนะครับผมที่เขากำหนดไว้นะครับผมที่เขาบอกนะครับเราก็สามารถนะครับผมแลกถอนออกมาได้นะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะครับสำหรับตรงนี้อาจจะเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับผมที่ทำนั่นเองนะครับส่วนนะครับทุกคนอันที่สองนะครับผมด้านที่สองถัดมานะครับนี่นะครับทุกคนสำหรับพวกนี้นะครับจะเป็นนะครับผมภารกิจให้เราทำเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมหรือว่าเชิญนะครับหรือว่าป้อนรหัสเชิญผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับป้อนรหัสเชิญนะครับสามารถนะครับผมใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผม FDD สอง ซี ดับเบิลยู นะครับเราจะได้รับเหรียญมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับตรงนี้นะครับผมไม่บังคับนะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าใส่เราก็จะได้รับเหรียญมาเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมจะมีการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปต่างๆหรือว่าภารกิจที่เขาขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับสามารถทำได้นะครับเหรียญที่เราได้ก็ตามนี้เลยนะครับผมเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับเดี๋ยวสำหรับวิธีการทำภารกิจตรงนี้นะครับดูให้จบเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ แล้วถัดไปนะครับผมก็จะมาบอกวิธีการทำภารกิจเก็บสะสมเหรียญคะแนนนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ได้นะครับทุกคนก็กดรับแบบนี้นะครับ เหรียญนะครับผมมันก็จะรวมเป็นเงินให้กับเราด้านบนตรงนี้นะครับผมเราสามารถดูได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมการเช็คอินประจำวันนะครับถ้าเราเข้ามาเล่นแอปนะครับผมเข้ามาเช็คอินแต่ละวันนะครับเราก็จะได้เหรียญตามนี้เลยนะครับผมก็สามารถนะครับผมเข้ามาทำภารกิจได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมก็เป็นภารกิจรายวันนะครับเราสามารถนะครับผมรับได้อยู่ที่สิบบาทนะครับถ้าเราทำภารกิจจนครบนะครับเป็นภารกิจดาวน์โหลดแอปทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดสำหรับวิธีการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปดูให้จบนะครับแล้วก็จะมีการจับรางวัลนะครับสามารถนะครับผมมาหมุนรางวัลตรงนี้ได้นะครับจะได้รับเหรียญด้วยนะครับแล้วสำหรับตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมของทางเขานะครับสามารถนะครับผมเข้ามาเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับสิทธิ์คลิกเพื่อเร่งนะครับแล้วถ้าตรงตามนะครับผมจำนวนครบตรงนี้นะครับผมตามที่เขากำหนดเราสามารถถอนออกมาได้นั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการทำนะครับผมต้องไปเชิญเพื่อนมาเล่นแอปของเขาประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจต่างๆตรงนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมหรือว่าป้อนรหัสเชิญนะครับผมตรงนี้ใครยังไม่ใส่ก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ
FDD สอง ซี ดับเบิลยู เราจะได้มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนเหรียญเก็บสะสมได้นะครับ แล้วก็จะมีภารกิจดาวน์โหลดนะครับผมแอปต่างๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดนะครับผมดูให้จบนะครับ
มีของขวัญผู้ใช้ใหม่นะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับภายในเจ็ดวันนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับสามารถมากดรับได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็จะสังเกตนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นนะครับผมตัวช่วยผู้ใช้ใหม่นะครับผมให้เราเก็บสะสมเหรียญได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเก็บไปถอนเงินนั่นเองนะครับภายในเจ็ดวันเท่านั้นนะครับผมเขามีให้แค่เจ็ดวันนะครับทุกคน
ส่วนหน้าที่สองนะครับผมมันก็จะเป็นวิดีโอนะครับ นี่นะครับผมเราก็สามารถนะครับผมเข้ามาดูได้นะครับว่าเราจะดูอะไรนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมเราจะดูเป็น อาร์ โอ วี นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วถ้าสังเกตเห็นนะครับผมเหรียญตรงนี้นะครับมันจะเป็นเต็มวงกลมนะครับถ้าเต็มเมื่อไหร่เราก็จะได้รับเหรียญนะครับผมแล้วก็เหรียญคะแนนเราก็จะบอกเขาก็จะบอกอยู่นะครับผมว่าเราดูเท่าไหร่เราจะได้กี่เหรียญคะแนนประมาณนี้นั่นเองนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับส่วนหน้าที่สามนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ
แล้วสำหรับวิธีการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับทุกคนต้องเป็นแอปที่เราไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับอย่างเช่นนะครับผมแนะนำเป็นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับผมว่าทำยังไงนะครับลงทะเบียนในบัญชีใหม่แล้วก็เปิดใช้แอปของเขาแบบไม่กี่นาทีนะครับสามารถกดรับนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็เรามันจะพาเราเข้ามานะครับผมใน Play Store เราก็กดติดตั้งตรงนี้ไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้ามาเล่นนะครับผมเกมในแอปของเขาประมาณสักสามนาทีถึงห้านาทีประมาณนี้นะครับจับเวลาได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลองนะครับผมเข้ามานะครับลงทะเบียนนะครับผมในแอปของเขานะครับผมกดตั้งค่านะครับแล้วก็มาลงทะเบียนได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือ Facebook เสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็กลับมาที่แอปหาเงินของเรานะครับ หลังจากที่เรากลับเข้ามาในแอปหาเงินของเราแล้วนะครับทุกคนถ้าภารกิจมันหายไปนะครับผมแสดงว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับผมมาถอนเงินได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับการถอนเงินขั้นต่ำสิบบาทนะครับสูงสุดก็คือสองร้อยบาทนั่นเองนะครับมีแค่นี้เองนะครับผมสำหรับวิธีการหาเงินนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนนะครับผมดูให้จบจะได้เข้าใจนั่นเองนะครับใครสงสัยอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ